ShinkoLite รุ่น Nature และ ShinkoLite รุ่น Superior ShinkoLite รุ่น Nature และ ShinkoLite รุ่น Superior เป็นแผ่นหลังคาอะคริลิกแบบเรียบโปร่งแสงป้องกันรังสี ยู วี แต่ไม่เน้นป้องกันความร้อน ShinkoLite รุ่น Nature มีสีให้เลือกสองสี ได้แก่ รุ่น ShinkoLite DX ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แผ่นใสสำหรับงานหลังคาใส และรุ่น ดี เอ็กซ์ สามสามสอง สีเทาอ่อน ShinkoLite รุ่น Superior มีสี่สีให้เลือก โดยสียอดนิยมคือรุ่น ShinkoLite เอ็น ซี เก้าห้า แผ่นหลังคาสีชาหรือสีน้ำตาลอ่อน และสีฟ้ารุ่น ดี เอ็กซ์ เอ็น บี ศูนย์ศูนย์ แผ่น ShinkoLite ทั้งสองรุ่นมีขนาดความหนา หก มิล หน้ากว้าง หนึ่งจุดสามแปด เมตร รุ่น Nature มีขนาดความยาว สาม และ หก เมตร ในขณะที่รุ่น Superior มีขนาดความยาว สาม สี่ ห้า และ หก เมตรให้เลือก สนใจสั่งซื้อติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอด KUNNAPAB สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติม พิมพ์ shinkolite kunnapab ใน Google